สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับกองบัญชาการควบคุมสถานการณ์ไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองภาคเหนือกองทัพภาคที่สามส่วนหน้าขอรายงานการปฏิบัติประจำวันที่ สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ดังนี้ครับ
ภาคเหนืออากาศเย็นถึงหนาวกับมีหมอกในตอนเช้า อุณหภูมิต่ำสุด สิบสองถึงสิบแปด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบ องศาเซลเซียส ยอดดอยอากาศหนาวถึงหนาวจัด อุณหภูมิต่ำสุด ห้าถึงสิบสอง องศาเซลเซียส คุณภาพอากาศวันนี้ พี เอ็ม สองจุดห้า อยู่ที่ ยี่สิบห้าถึงห้าสิบห้า ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร พี เอ็ม สิบ อยู่ที่ สามสิบหกถึงแปดสิบแปด ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร และ เอ คิว ไอ อยู่ที่ สองถึงหนึ่งร้อยสิบเอ็ด พื้นที่ส่วนใหญ่อยู่ในเกณฑ์ปานกลางถึงดีมาก แต่มีบางพื้นที่เริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพ ส่วนจุดความร้อนสะสม สิบเจ็ด จังหวัดภาคเหนือ พบ หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด จุด อยู่ในป่าอนุรักษ์ ยี่สิบหก จุด เขตสปก ยี่สิบเก้า จุด ป่าสงวน แปดสิบห้า จุด ริมทาง หนึ่ง จุด พื้นที่การเกษตร สี่สิบ จุด ชุมชนและอื่นๆ สิบหก จุด ในส่วนการปฏิบัติงานพลตรีถนัดพลโกสัยเสวี รองแม่ทัพภาคที่ สาม ในฐานะรองผู้บัญชาการกองบัญชาการควบคุมสถานการณ์ไฟป่า หมอกควันและฝุ่นละอองภาคเหนือ กองทัพภาคที่ สาม ส่วนหน้า พร้อมคณะเดินทางเข้าพบนายเจริญฤทธิ์สงวนสัตย์ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ เพื่อประสานหารือการปฏิบัติในการป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่า หมอกควันและฝุ่นละอองในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ พร้อมกันนี้ได้ถือโอกาสอวยพรเนื่องในวันขึ้นปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จากนั้นได้เข้าร่วมประชุมข้อราชการสำคัญผ่านระบบวิดีทัศน์ทางไกล วี ซี เอส กับผู้ว่าราชการจังหวัด สิบเจ็ด จังหวัดภาคเหนือ เพื่อขับเคลื่อนระดับพื้นที่แก้ไขปัญหามลพิษทางอากาศ แนวทางแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองภาคเหนือ โดยมีนายสุพัฒนพงษ์พันธ์มีเชารองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเป็นประธาน จากนั้นได้ดำเนินการบรรยายสรุปขออนุญาตจัดกิจกรรมประชุมผู้ว่าราชการจังหวัด สิบเจ็ด จังหวัดภาคเหนือ และกิจกรรมราษฎร์รัฐรวมใจป้องกันไฟป่าประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กิจกรรมแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละออง สิบเจ็ด จังหวัดภาคเหนือ ต่อคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดเชียงใหม่ อีกทั้งได้เข้าร่วมประชุมณศูนย์บัญชาการป้องกันและแก้ไขปัญหาฝุ่นละอองขนาดเล็ก พี เอ็ม สองจุดห้า จังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งในวันนี้จังหวัดเชียงใหม่อนุญาตให้บริหารจัดการเชื้อเพลิงได้ สาม อำเภอ คืออำเภอแม่วาง อำเภอแม่แจ่ม และอำเภอจอมทอง จำนวน ห้าพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม ไร่ หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่ เจ็ด พบทหารเมียนมาเพื่อประสานความร่วมมือระหว่างประเทศในการแก้ไขปัญหาไฟป่าสองแผ่นดิน การบังคับใช้กฎหมายกับผู้ลักลอบเผาป่า และได้ทำแนวกันไฟเพื่อป้องกันไฟป่าที่บ้านน้ำเพียงดินตำบลผาบ่อง อีกทั้งทำการประชาสัมพันธ์การป้องกันแก้ไขปัญหาไฟป่าและหมอกควันที่บ้านไม้ลัน บ้านไม้หุง บ้านลุกข้าวหลามตำบลปางมะผ้า บ้านปางตองตำบลนาปูป้อม อำเภอปางมะผ้า จังหวัดแม่ฮ่องสอน กรมทหารราบที่ เจ็ด ประชาสัมพันธ์การป้องกันไฟป่าหมอกควัน อีกทั้งประชาสัมพันธ์การป้องกันการแพร่ระบาดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ที่บ้านห้วยละ หมู่ที่ สาม ตำบลป่าพลู อำเภอบ้านโฮ่ง จังหวัดลำพูน มณฑลทหารบกที่ สามสิบสาม ประสานสถานีวิทยุกระจายเสียงกองทัพภาคที่ สาม ส่วนหน้าจังหวัดเชียงใหม่ เพื่อประชาสัมพันธ์งดการเผาในพื้นที่โล่งแจ้ง และการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า อีกทั้งประสานงานกับสถานีควบคุมไฟป่าภูพิง เพื่อสอบถามข้อมูลการป้องกันไฟป่าในพื้นที่ มณฑลทหารบกที่ สามสิบ สี่ ประชาสัมพันธ์การป้องกันแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันให้กับประชาชนที่บ้านพวงพยอม ตำบลหงหิน อำเภอจุน จังหวัดพะเยา มณฑลทหารบกที่ สามสิบห้า บันทึกเสียงประชาสัมพันธ์การป้องกันไฟป่าทางสถานีวิทยุวปพ สิบสี่ จังหวัดอุตรดิตถ์และพบเจ้าหน้าที่เทศบาลตำบลปากกลาง ผู้นำชุมชนตำบลขุนฝาง และบ้านแก่งหลวง หมู่ ห้า ตำบลบ้านปิน อำเภอลอง จังหวัดแพร่ อีกทั้งจัดรถประชาสัมพันธ์การป้องกันไฟป่า และการป้องกันการแพร่เชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า มณฑลทหารบกที่ สามสิบเจ็ด ประชาสัมพันธ์การป้องกันไฟป่าหมอกควัน อีกทั้งประชาสัมพันธ์การป้องกันการแพร่ระบาดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ที่บ้านประตูล้อ หมู่ที่ ยี่สิบเอ็ด ตำบลป่าอ้อดอนชัย อำเภอเมือง จังหวัดเชียงราย มณฑลทหารบกที่ สามสิบแปด ร่วมทำความสะอาด Big Cleaning Day เพื่อลดฝุ่นละอองและทำความสะอาดตามมาตรการป้องกันโรคโควิด สิบเก้า ที่โรงเรียนน่านคริสเตียนศึกษา ตำบลในเวียง อำเภอเมือง จังหวัดน่าน มณฑลทหารบกที่ สามร้อยสิบ ประชาสัมพันธ์การป้องกันไฟป่าหมอกควัน อีกทั้งประชาสัมพันธ์การป้องกันการแพร่ระบาดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ที่บ้านป่ายางตก ตำบลย่านรี อำเภอสามเงา จังหวัดตาก
และนี่คือเสวียนไม้ไผ่อีกหนึ่งรูปแบบในการบริหารจัดการเชื้อเพลิงขั้นพื้นฐาน ในการป้องกันแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันรวมไปถึงฝุ่นละอองขนาดเล็ก พี เอ็ม สองจุดห้า ด้วยครับ